สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้ผมอยากจะนำเสนอมากๆเนื่องจากว่ามีความเดือดที่สุดนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้ว่าคลิปที่แล้วนะครับประมาณสองคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้ทำในเรื่องของ มีนายทหารเขมรนะครับน่าจะชั้นสูงพอสมควรแหละนะครับได้มาออกคำสั่งหน้าปราสาทตาเมือนธมว่า อย่าให้ใครนะครับลุกล้ำเข้ามาที่หน้าปราสาทตาเมือนธมโดยเด็ดขาดถ้าใครเข้ามาสามารถยิงได้เลยนะครับมาวันนี้เนี่ยมันทำหนักข้อขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือมันคนเดิมนี่แหละนะครับเข้ามาในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็นำชาวบ้านเข้ามาแล้วกองกำลังมาจำนวนหนึ่งนะครับมาทำกิจกรรมร้องเพลงชาติที่หน้าปราสาทตาเมือนธมผมบอกได้เลยนะผมดูคลิปนี้แล้วผมเดือดมากผมอยากให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรากลับมาชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆครับเรื่องราวในครั้งนี้นะครับอ่าเป็นเรื่องที่สืบเนื่องนะครับมาจากตอนที่ อ่านายทหารคนนี้เนี่ยนะครับเข้ามาในคลิปที่แล้วเนี่ยแล้วก็บอกกับพวกลูกน้องนะครับว่าเออตรงเนี้ยเป็นในส่วนของปราสาทที่อยู่ในประเทศเขมรนะคือจริงๆแล้วมันอยู่ในประเทศไทยนะครับถ้าเอาตามพื้นที่แนวแบบแนวแผนที่ของสากลแล้วนะครับแม้กระทั่งใน Google เองเนี่ยก็ยังบอกเลยนะครับว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยอยู่ในประเทศไทยไม่ใช่เขมรนะแต่ไอ้นายทหารคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าได้รับคำสั่งมาจากเจ้านายหรือทำเองโดยพลการนะครับพากลุ่มคนนะครับที่เป็นชาวเขมรเป็นชาวบ้านแล้วก็กองกำลังทหารอีกจำนวนเล็กๆนะครับเข้ามาที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับแล้วก็มาร้องเพลงชาติอยู่ตรงนี้ผมขอเรียกไอ้กลุ่มพวกนี้นะครับว่าเป็นไอ้กลุ่มจันไพร่นะครับซึ่งหมายถึงพวกกลุ่มจันไรบวกไพร่นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยผมขอเรียกแบบนี้แล้วกันขอเป็นการบัญญัติศัพท์ใหม่นะครับที่เรียกชาวเขมรกลุ่มนี้ผมเอาเฉพาะแค่กลุ่มนี้นะผมไม่ขอลุกลามไปถึงกลุ่มอื่นๆนะครับ ชาวเขมรที่มีกลุ่มอื่นๆเนี่ยที่รักประเทศไทยมีเยอะอันนี้เขาน่ารักแต่ไอ้พวกกลุ่มนี้เนี่ยนะครับผมขอเรียกเป็นพวกจันไพร่ก็แล้วกันนะครับที่เข้ามาทำกิจกรรมแบบนี้ในประเทศไทยเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับไปชมคลิปกันก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างผมเห็นแล้วผมเดือดจัดๆจริงๆเดี๋ยวเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ
เขาเป็นปีโบราณ
ជប់ជប់ថតជប់ថតសិន សិនសិន
ต้นหลังข้ามเหมือนกันนะข้ามไป ข้ามข้ามข้ามเหมือนกัน มันเรียนเออ ข้ามข้ามเหมือนกัน สวยนะเนี่ยนะใครขอให้ใช่โลก โอ้ยสวย นะ โดยที่ แบบเตาจะไหนนะ เออบอกแล้วบอกก็บอกแล้วคุณลองได้นี่ก็ลองได้ ทำตามทำตามในการขึ้นเลยทุกทุกรุ่นเนี่ย ทำตามนะ คนไทยมาไม่ได้ครับทำตามวงการผมผมก็สั่งเอาลูกน้องผมเหมือนกันเนี่ย
เอาล่ะคลิปที่เพื่อนๆเห็นเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นยังไงครับเดือดเหมือนอย่างที่ผมเดือดหรือเปล่าเพราะว่าผมบอกเลยนะว่าทำคลิปนี้ผมมีความรู้สึกกังวลแล้วก็เครียดมากนะครับเพราะว่าเรานั้นเป็นคนที่รักเมืองไทยรักประเทศไทยมากและหวงแหนแผ่นดินไทยมากๆนะครับแล้วก็มาเจอในสถานการณ์แบบนี้โดยที่มันแบบทำหน้ามึนมากเลยนะเพื่อนๆผมเจอมาสองคลิปแล้วนะครับก็คือคลิปแรกอย่างที่บอกไปเพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้เมื่อสองย้อนไปสอง อี พี ที่แล้วนะครับแล้วก็มาเจอคลิปนี้อีกซึ่งมันก็แบบเนี่ยมาชี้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 นะครับแล้วก็บอกว่าตรงเนี้ยคุณก็ห้ามทำนะอย่างนั้นอย่างนี้คือมันออกคำสั่งเหมือนเป็นประเทศของมันเองเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะลักษณะการที่ไอ้พวกจันไพร่กลุ่มนี้นะครับเขมรจันไพร่กลุ่มนี้ที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมเหมือนอะไรทราบไหมครับผมขอบอกอย่างนี้เลยครับพฤติกรรมแบบนี้เป็นเหมือนพฤติกรรมของหมาครับของหมาอย่างไรของหมาที่พยายามแสดงอาณาเขตของตัวเองนะครับโดยการอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆสามารถคิดได้นะครับเหมือนหมาที่พยายามแสดงอาณาเขตอยู่ณเวลานี้ในสิ่งที่มันทำเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้านายมึงรู้บ้างไหมว่ามึงมาทำแบบนี้นะครับเจ้านายที่ว่าก็คือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแล้วก็ฮุนเซนผู้นำของประเทศนั่นแหละคือพอที่จะรู้ไหมว่าณเวลานี้เนี่ยลูกน้องทำแบบนี้อยู่หรือทำโดยพลการโดยที่ไม่มีใครสั่งนะครับแล้วมึงก็มายืนสั่งทหารไทยด้วยนะว่าอย่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่าดูแล้วแบบโอ้โหจริงๆนะถ้าผมอยู่ณเวลานั้นเนี่ยเป็น sniper เอาปืนส่องแล้วเรียบร้อยเลยนะเออแล้วก็ผมอยาก ถ้าคลิปนี้นะครับสามารถเผยแพร่ออกไปได้ ไม่ว่าไกลแค่ไหนนะครับผมอยากจะบอกนะครับกับ พี่ๆนายทหารที่มียศสูงนะครับ ยศสูงกว่าพี่ๆทหารที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ลงพื้นที่ได้แล้วนะ แล้วก็ในส่วนการปกครองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตระเวนชายแดนนะครับ เจ้าหน้าที่บริหารงานแผ่นดินโดยที่อยู่ในส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.นะครับ หรือสสเนี่ยช่วยลงพื้นที่นี้นะครับ แล้วก็ ไปนะครับกดดันนะครับ ถ้าเป็นไปได้สร้างบังเกอร์หรือเต็นท์นะครับสำหรับที่จะเฝ้านะครับในบริเวณชายแดนปราสาทตาเมือนธมตรงนี้หน่อยก็ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับ โดยเฉพาะ เจ้านายใหญ่นะครับอาจจะเป็นระดับนายพล หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ยศสูงๆเนี่ยลงพื้นที่มันจะได้เกรงกลัวบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่ๆทหารที่อยู่ในบริเวณนั้นผมเชื่อว่าก็ไม่ได้ยศสูงสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แบบปกตินะครับ แต่ว่าถ้ามี นายทหารยศใหญ่ๆลงไปช่วยงานเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะ ไม่เกิดเหตุการณ์บานปลายขึ้นได้นะเออ เห็นแล้วก็เหนื่อยใจจริงๆกับพวกเขมรจันไพร่พวกนี้นะครับพยายามแสดงอาณาเขตเหมือนหมาเลยนะเอาล่ะเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าส่งข้อมูลเพิ่มเติมมาได้จากในเพจหรือว่าใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปอย่าลืมดูโฆษณาแล้วก็ไปท่องเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ